สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mathawee's Diary นะคะ สังเกตว่าวันนี้นะคะ มิกแต่งหน้ามาแบบว่า เกือบเต็มนะ แต่งมาครบทุกอย่างแล้วเหลืออะไรคะ สังเกตดู อืม ไม่มีคิ้วนะคะ ทีนี้พอเวลาที่เราแต่งหน้าแล้วไม่มีคิ้วเนี่ยคำกล่าวที่บอกว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าก็ไม่เกินจริงนะคะ เพราะว่าแต่งเต็มแต่คิ้วหายไปเนี่ยหน้ามันก็ดูโล้นๆแปลกๆเนาะแต่ที่วันนี้แต่งหน้าไม่เขียนคิ้วมาก็เพราะว่าวันนี้ค่ะมิกจะมาพาทุกคนมาเขียนคิ้วไปพร้อมๆกันนั่นเองค่ะ ซึ่งขั้นตอนการเขียนคิ้ววันนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ง่ายๆ ซึ่งมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปทำพร้อมๆกันทีละขั้นตอนเลย แล้วก็จะพาไปดูวิธีการเขียนคิ้วแบบที่มิกทำอยู่ในทุกๆวันนะคะ แล้วก็จะไปดูว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในการเขียนคิ้วค่ะ ซึ่งอันดับแรกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังเขียนคิ้วไม่ค่อยเก่งค่ะจะบอกเลยว่าขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเนี่ยจัดการกับขนคิ้วของเราก่อน ก็คือให้พวกเราหากรรไกรเล็กๆแบบนี้อ่าแล้วก็พวกแปรงหัวฟูๆแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆมันหาได้จากพวกดินสอเขียนคิ้วเนาะหรือที่เราซื้อมาก็ได้นะคะ อันนี้ได้แถมมาอ่ะก็คือให้เราเนี่ยจัดการตัดขนคิ้วที่มันเป็นส่วนเกินออกมาก่อนนะคะ สังเกตว่าตอนนี้คิ้วมันจะค่อนข้างยาวเดี๋ยวมีขออนุญาตทำการ grooming คิ้วนิดนึงนะคะ ก็คือเอาแปรงเนี่ย เวลาเราปัดนะคะ ปัดดู อ่ะ ปัดขึ้นไปแบบนี้นะคะอ่าจะสังเกตว่าถ้าสมมุติว่าตรงไหนที่มันเกินมาไม่ได้รูป อ่าเราก็สามารถที่จะตัด หรือเราจะทำการปัดลงแบบนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเห็นส่วนที่เป็นเส้นขนที่มันเกินออกมา แล้วเราก็ใช้กรรไกรเล็กๆเนี่ยตัดเล็มนิดหน่อยอ่า ชอบ ชอบ เอาละค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มจากการ วัดคิ้วกันก่อนเลยเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่ค่อยได้เขียนคิ้วหรือยังเป็นมือใหม่หัดเขียนอยู่หรือว่าก็เขียนอยู่นะ แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือคิ้วไม่ค่อยเท่ากันยังไม่ค่อยได้รูปมาค่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาพาวัดคิ้วไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้มิกจะใช้เป็นอันนี้นะคะ ดินสอเขียนคิ้วของ Cathy doll ค่ะ เพราะว่ามันจะมีลักษณะเป็นแบบ ด้ามเขาเรียกว่าอะไรมันเล็กเนาะเล็กแล้วก็หัวแหลมมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะบอกว่าอันนี้เนี่ยดิฉันซื้อมาเยอะมากนี่ จริงๆอ่ะซื้อมาหกสีมันมีหลายสีเนาะก็คือซื้อมาอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งนะคะ จริงๆก่อนนั้นเนี่ยเคยใช้หมดไปสองแท่งแล้ว แล้วก็สั่งซื้อมาหกสีแบ่งให้แม่ไปสองอันนะคะ แล้วก็เอาไว้ใช้เองสี่อันสี่สี อันดับแรกหาจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของหัวคิ้วของเรากันก่อนเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่ากะไม่ถูกไม่รู้ว่าหัวคิ้วจะต้องอยู่ตรงไหนนะคะ มันจะมีวิธีการวัดจุดที่เป็นหัวคิ้วที่ สวยและเหมาะกับหน้าเราที่สุดอ่าให้เราอะค่ะตั้งอ่าดินสอโดยวิธีการเวลาวัดคิ้วบอกก่อนเนาะหากระจกแล้วมองตรงๆนะเพราะถ้าสมมติว่าเราแบบเออก้มกระจกหรือแบบแหงนกระจกขึ้นนะคะเบี้ยวคิ้วมันเบี้ยวได้อ่ะเพราะฉะนั้นหามุมที่มองตรงๆนะคะจุดหัวคิ้วอ่าก็คือให้วัดตรงช่วงที่เป็นปีกจมูกนะคะปีกจมูกแต่ละคนกว้างใหญ่กว้างยาวไม่เท่ากันเนาะอ่าช่วงปีกจมูกนะคะแล้วก็จุดไว้อ่านะคะจุดไว้นิดเดียวพอนะทำเป็นสัญลักษณ์ให้รู้เออจุดเริ่มต้นหัวคิ้วมันควรจะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถัดมาอ่าถัดมานะคะจุดหักของคิ้วอ่ามันจะมีเป็นช่วงแบบว่าจุดที่เป็นโค้งๆเนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเทรนด์คิ้วเกาหลีเขียนตรงๆเลยใช่ไหมแต่มันก็ต้องมีจุดหักตอนที่จะลงมาเป็นหางคิ้วนิดนึงจุดหักของคิ้วจริงๆมันมีวัดได้อยู่สองวิธีนะคะบางคนเนี่ยเขาจะวัดที่หางตาเลย คือจุดนี้ หางตาเลยนะคะอันนี้อยู่ที่รูปคิ้วของแต่ละคนอีกนะแต่บางคนจะวัดที่ขอบนอกของลูกตาดำอันนี้ก็ต้องมองตรงนะอ่าลูกตาดำของเราข้างในนะคะแล้วก็ขอบนอกลูกตาดำมองตรงอ่าอยู่ตรงไหนจุดหักของคิ้วก็จะอยู่ประมาณนั้นอ่ะสมมติว่าของมิกเนี่ยด้วยทรงคิ้วของมิกเนี่ยน่าจะเป็นขอบนอกลูกตาดำน่าจะ โอเคกว่าเราก็ mark ไว้จำจุดไว้คราวนี้หางคิ้วต้องยาวแค่ไหนนะคะวิธีวัดหางคิ้ว วัดแบบนี้ค่ะนะคะจากปีกจมูกนะคะแล้วก็พาดพาดมาตรงหางตาอ่าพาดมาตรงหางตานะคะแล้วก็จุดที่เป็นหางคิ้วมันก็ควรจะยาวประมาณนี้ จุดไว้อ่านะคะจุดไว้ แต่ไม่ใช่ว่าเราวางดินสอเลยแล้วไปจุดไว้ที่หน้าผากนี้ไม่ใช่นะคะเอาตรงหางคิ้วเราเด้อนะคะจุดไว้อ่าเราก็จะได้จุดเล็กๆตึ๊ดๆอ่าว่าเออเนี่ย เริ่มหัวคิ้วตรงนี้นะนะคะ คราวนี้ค่ะเราก็มาเริ่มจากการวาดโครงคิ้วกันสำหรับวิธีขึ้นโครงคิ้วนะคะแล้วแต่ถนัดนะบางคนก็คือถนัดใช้เป็นดินสอเนาะบางคนใช้เป็นดินสอเขียนคิ้วที่หัวมันใหญ่แบนๆอย่างเงี้ยมันก็ได้นะแต่ถ้าสมมติว่ามือใหม่จริงๆอ่ะแนะนำหัวเล็กๆแบบนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปเอาหัวสามเหลี่ยมหรือหัวแบนๆมามันจะมันจะใหญ่ช่วงหางอาจจะควบคุมยากนิดนึงนะคะลองหาเล็กๆแบบนี้หรือบางวันนะคะมิกจะใช้เป็นแปรงอ่าใช้เป็นแปรงแบบนี้เนาะแปรงหัวแบนๆนะคะเป็นแปรงแต่งหน้าแปรงเขียนคิ้วที่หัวแบนๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ใช้กับพวกสีฝุ่นอ่าใช้กับพวกสีที่เป็นลักษณะสีฝุ่นแบบนี้ อ่านะคะแตะแล้วก็วาดโครงเลยเหมือนกันในวันที่อยากได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบคิ้วไม่ไม่ไม่ชัดมากเกินไปอะค่ะ อ่าแต่ถ้าวันไหนเราอยากได้ทรงคิ้วที่มันค่อนข้าง คม แล้วก็ใช้เป็นดินสอ แต่วันนี้เนี่ยจะพาเพื่อนๆใช้ดินสอแล้วกัน เพราะว่ามันจะง่ายสำหรับมือใหม่นะคะ ทีนี้สำหรับวิธีการของมิกนะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไปดูจากหลายๆคลิปหลายๆหลายๆคนที่เขาทำคลิปสอนเขียนคิ้วก็อาจจะมีวิธีการที่หลากหลายไปนะคะ แต่ว่าสำหรับตัวมิกเองเนี่ย มิกจะเริ่มวาดจากฐานคิ้วก่อน อ่า ก็คือตรงช่วงนี้ข้างล่าง อ่า ข้างล่างนะคะ ก็คือเราจะลากจากช่วงให้เราสังเกตโครงคิ้วของเราเป็นหลักเนาะ เพราะว่าโครงคิ้วแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็จะยึดจากรูปคิ้วของเราเลย อ่ะ ทีนี้ก็ลากไปแบบนี้ ลากแบบค่อยๆสะกิดไปนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเข้มมาก เขาเรียกว่าอะไร อย่าลงน้ำหนักมือเยอะ ลากไปถึงไหน ลากไปถึงจุดที่เป็นจุดที่เรามาร์กเอาไว้เมื่อตะกี้นี้ อ่า แถวๆนี้เนาะ เห็นไหมคะ เริ่มมีโครงแล้ว เริ่มมีโครงแล้วนะคะ วิธีการส่วนตัวของมิกนะ มิกจะชอบวาดฐานคิ้วสองข้างก่อน เพื่อให้มันรู้สึกว่ามันดูแบบเท่ากัน เออ ให้มันรู้สึก เออ นั่นเห็นความเท่ากัน เพราะว่าถ้าวาดคิ้วเสร็จไปแล้วอะ ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมาเขียนอะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวมัน มันยากกว่า ก็เลยจะวาดโครงคิ้วทั้งสองข้าง ฐานคิ้วค่ะ ให้เสร็จก่อน ต้องขออนุญาตยกกระจกขึ้นมานิดนึงโอเค ตอนนี้เราได้ฐานคิ้วมาแล้ว ต่อไปเราก็จะมาวาดโครงคิ้วช่วงด้านบนนะคะ ก็วาดมาในช่วงนี้ได้เลย ความอ้วนหนาเท่าไหร่นะคะ มันไม่ได้มีตายตัวนะว่าจะต้องกี่เซนนะคะ ก็คือให้ดูแบบทรงคิ้วเราอะ เออ ทรงคิ้วเราว่ามัน มันใหญ่แค่ไหนก็ไปประมาณนั้น พอมาถึงจุดหัก อ่า เราก็เขียนช่วงที่เป็นจากจุดหักลากลงไปที่หางคิ้วนะคะ ไปชนกันตรงนี้ หลักการเขียนคิ้วจะต้องเป็นหัวใหญ่หางเล็กนะนะคะ หัวใหญ่หางเล็กเราจะไม่เขียนเป็นแบบว่าเส้นขนานเนาะ หรือแบบบางคนเขียนหัวเล็กเชียร์แต่ว่าหางใหญ่ อันนี้มันก็ดูแปลกๆนะคะ ก็คือหลักการก็คือหัวใหญ่แล้วก็หางเล็ก อันนี้คือตามวิธีที่มิกถนัดก็คือจะเขียนโครงทั้งสองข้างก่อนให้เสร็จ ตอนนี้เราก็ได้โครงคิ้วแล้วนะคะ จะบอกว่าเราอะเขียนคิ้วไม่ไม่เท่ากันทุกวันหรอกนะ <laughs> เออจริงๆ ตัวเองเนี่ยก็เป็นคนแต่งหน้าทุกวัน แต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบว่าข้างนี้สวยข้างนี้ไม่สวย เอาทำให้มันทำให้มันสวยเท่ากันไปไปมาๆก็คือ บางทีมันก็ไม่ได้เท่ากันเป๊ะเนาะ เออจะบอกว่าจริงๆอะถ้ามันไม่เท่ากันเป๊ะมากเนี่ย ต่างกันนิดเดียวไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นแบบให้มันเป็นแบบพี่น้องกัน เออ มันอาจจะเป็นแฝดแฝดคนละฝาก็ได้ คือจะบอกว่าบางทีถ้ามันสมมติว่ามันแบบองศาต่างกันนิดเดียว แต่ถ้าเรามองดูแล้วอ่ะ มันก็ยังดูโอเคอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ แต่ไม่ใช่แบบว่า เอ้ย ข้างนี้แบบหางตกมานี่ ข้างนี้คิ้วแบบเหินขึ้นไปนี่ อันนี้ก็ต่างกันเกินนะคะ อันนี้มันก็ไม่ได้นะ มันจะไม่สวยเอานะคะ อ่ะ ทีนี้พูดถึงหางคิ้ว อ่ะพูดถึงหางคิ้วมันก็จะมีหลักการนิดนึงว่า เวลาเขียนคิ้วนะคะ พยายามระวังอย่าให้หางคิ้วตกเกินหัวคิ้วนะวัดยังไงก็คือวัดแบบนี้อ่าแนวขนานนะคะ ช่วงหัวกับหาง หางคิ้วต้องไม่ต่ำกว่าหัวคิ้วนะคะ หางคิ้วสามารถเชิดขึ้นกว่าหัวได้ เพราะว่ามันก็จะได้ทรงแบบว่าเออมีความแบบเซ็กซี่ แต่ว่าอย่าให้มันต่ำลงมากว่าช่วงหัวคิ้วอ่านะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้หน้าเราดูเป็นคนเศร้าอ่า คราวนี้เราได้โครงคิ้วเรียบร้อยแล้ว นี่ เราก็จะไม่ได้ทิ้งไว้แบบนี้นะคะ มันก็จะดูแปลกเกินไป เราก็ต้องไปถมสีอ่าเติมสีให้เขานิดนึงนะคะ ซึ่งวิธีการเติมสีเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ดินสออันเดิมนี่แหละ ทาลงไปเลยก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใช้ดินสอ แนะนำอย่างนี้ว่าเวลาที่ระบายสีด้วยดินสอนะคะ หรือสีฝุ่นก็แล้วแต่ อย่าระบายตั้งแต่หัวคิ้ว ให้เราระบายช่วงหางคิ้ว อย่างนี้ ให้เราอะค่ะ แบ่งคิ้วเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่งนะคะ ก็คือช่วงหัวคิ้วมาจนถึงช่วง อ่า นี่ ช่วงแบบขอบขอบในของตาดำ อันนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วน A นะคะ ส่วนที่สองคือช่วงลูกตาดำ เห็นไหม ช่วงลูกตาดำตรงกลาง และส่วนที่สามคือช่วงหางคิ้ว จากขอบนอกของตาดำไปจนถึงหางคิ้ว อันนี้เป็นส่วนที่สาม A B C นะคะ เวลาระบายสีให้ระบายช่วง B กับ C หัวคิ้วอย่าอย่าเพิ่งระบาย อย่าเพิ่งระบายนะคะ ให้ระบายช่วงหางคิ้วกับตรงกลาง อ่า เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ระบายไปช่วงกลางแบบนี้ หลักการเขียนคิ้วก็คือหัวคิ้วจางหางคิ้วเข้มนะคะ หัวคิ้วจางหางคิ้วเข้มเด้อ ระบายไปช่วงนี้นะคะ เริ่มมีสีเข้ามาแล้ว ทีนี้เพื่อความฟุ้งความดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ มิกจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะ ซึ่งวันนี้จะใช้ของอันนี้นะคะ วันนี้ใช้ของ Brow It by น้องฉาดโอมันสะท้อนมากเลยนะ Brow It สภาพคือลายมากเพราะใช้มานานมากนะคะ เมาส์ก่อนอันนี้เนี่ย ตอนแรกอะซื้อมาสอง สองสีนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสีอะไร ตอนมันออกแรกๆอะมันจะมีสองสีก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้อีกอันนึงก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ แล้วก็แบ่งแม่ไปอันนึงให้แม่เลือกก่อนแม่ก็เลือกไอ้ตัวน้ำตาลเข้มไป ก็เลยได้ได้อันนี้มาใช้ แล้วมันนานมากกว่าจะหมด อยากให้หมดมาก อยากเปลี่ยน <laughs> แต่ไม่หมดสักทีนะคะ เออดูสิ ใช้ทนมากๆเลยนะคะอ่ะคราวนี้ค่ะ เราก็จิ้มสีนะคะ ถามว่าต้องใช้สีอะไรคะนะคะ ดูหลักการจริงๆ เวลาเขียนคิ้วดูสีผมเราเนาะก็สีคิ้วเนี่ยสามารถอ่อนกว่าสีผมได้นะคะ ไม่ใช่ว่าผมดำแล้วต้องคิ้วดำนะเอาจริงๆแล้วมันควรจะเป็นสีที่อ่อนกว่าสีผมอ่าทีนี้จะเห็นว่าพวกนี้อ่อนกว่าผมหมดเพราะว่ามิกเป็นคนผมสีดำนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนทำสีผมอะไรเงี้ย ก็ดูคิ้วที่สีใกล้เคียงกับสีผมหรืออ่อนกว่าสีผมก็ได้เนาะ แต่ถ้าใครทำผมทองไปเลยนะ สามารถสีเข้มกว่าผมได้นะคะ เพราะถ้าผมทองแล้วยังอ่อนไปเนี่ยคิ้วทองอย่างเงี้ยมันก็จะมันก็จะไม่เห็นอะไรเลยเนาะ ถ้าใครผมสีแบบทองไปกัดมาเงี้ย ก็สามารถใช้สีที่มันเข้มกว่าสีผมได้ เป็นสีแบบน้ำตาลเข้มได้เลย แต่ว่าวันนี้มิกก็จะใช้ผสมกัน ปกติก็คือจะนี่แหละใช้ผสมผสมกันสองสีเลยนะคะ ก็ใช้แปรงหัวแบนๆแตะนะ แล้วก็เคาะนิดนึงไม่อย่างนั้นตัวเม็ดสีมันจะติดมาเยอะ แล้วเราก็เอามาระบายอ่าลงไปตรงนี้ มันก็จะได้ความละมุนมากขึ้น เหมือนเดิมนะคะ เราจะไม่ลงช่วงหัวคิ้วนะ เว้นไว้ เว้นเอาไว้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้มีตัวสีที่เป็นฝุ่นแบบนี้นะ ก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วนั่นแหละ ทำได้เลย แต่ว่าก็เบาๆมือนิดนึงเนาะ เพราะว่าดินสอเขียนคิ้วบางทีมันก็จะ สีเป็นเม็ดเป็นก้อนอะไรแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าเราก็เริ่มได้คิ้วมาหน้าก็ดูดีขึ้นกว่าตอนแรกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะทำให้มันดูสวยดูจึ้งมากขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นเทรนด์ในตอนนี้ด้วย เพราะฉะนั้นค่ะ มิกจะ ปัดมัสคาร่าคิ้วนะคะ ซึ่งมัสคาร่าคิ้วเนี่ยจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูเนาะ แต่ว่ามัสคาร่าคิ้วที่ตอนนี้ที่มิกใช้อยู่แล้วก็ชอบมากๆเลยจะเป็นยี่ห้อนี้ Tiara เป็นมัสคาร่าคิ้วยี่ห้อ Tiara นะคะ แล้วก็มิกจะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์หนึ่ง Natural Brown นะคะ เขาจะมีอยู่ด้วยกันสองสี ก็คือจะมีสีที่เป็นน้ำตาล แล้วก็อีกอันนึงจะสีอ่อนกว่านี้ค่ะ อันนี้มิกซื้อมาเป็นสี Natural Brown ค่ะ ซึ่งลักษณะหัวแปรงของเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ ก็คือจะมีช่วงที่เป็นด้าน ด้านสั้น สภาพมันก็คือเลอะหน่อยเพราะใช้มา พักหนึ่งแล้วนะคะ มันจะมีด้านที่เป็นขนแปรงสั้นๆ เขาไว้บอกเขาบอกว่าให้เอาด้านที่มันเป็นขนสั้นเนี่ยปัดย้อนขนคิ้ว สำหรับใครที่ขนคิ้วน้อยๆอยากให้ดูชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เอาด้านที่เป็นยาวๆปัดให้ขนคิ้วมันดูตั้งขึ้นนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ค่ะ จะปัดให้ดู อันดับแรกเนาะเราก็ปัดย้อน จริงๆอะ ปกติอะค่ะ ถามว่ามิกอะไม่ค่อยปัดย้อนขนคิ้วเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยความจริงๆเป็นคนขนคิ้วอะมีขนคิ้วอยู่แล้ว แล้วก็ขนคิ้วยาว แต่ว่าไม่สีไม่เข้ม เป็นคนมีขนคิ้วยาวแต่สีขนไม่เข้ม ก็เลยจะไม่ค่อยปัดย้อนเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะส่วนตัวจะรู้สึกว่ามัน สีมันเข้ม สีที่เราเขียนมันเข้มแล้ว ก็เลยจะ ปัดตั้งอย่างเดียว อ่า แต่ว่าเพื่อนๆ ถ้าสมมติว่าขนคิ้วมีน้อยอะไรเงี้ย ก็ปัดย้อนขนคิ้วนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันเคลือบ ให้ตัวมาสคาร่ามันเคลือบขนคิ้ว แล้วก็หลังจากปัดย้อนเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ รอสักพักหนึ่ง แล้วก็ปัดขนไปตามแนวคิ้วของเรานะคะ ซึ่งตอนนี้เทรนด์เนี่ย เทรนด์การเขียนคิ้วตอนนี้มันจะเป็นเทรนด์ที่แบบเน้นสีคิ้วแบบฟุ้งๆเนาะ ไม่ได้เน้นคิ้วที่เป็นลักษณะแบบว่าคมเข้มชัดมาก แล้วก็เน้นเรื่องขนคิ้วตั้งขนคิ้วฟูนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ ขาดไม่ได้เรื่องมัสคาร่าคิ้ว อ่ะ ก็ปัดไป ปัดให้มันตั้งขึ้น ปัดขึ้นตรงๆแบบนี้ได้เลยนะคะ ปัดขึ้นตรงๆแบบนี้ได้เลย ที่ชอบอันนี้เพราะว่ารู้สึกว่า มันอยู่อ่ะ เออ บางมาสคาร่าคิ้วถ้าสมมติว่ามันไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย บางทีมันจะตั้งแค่ช่วงแรกแล้วก็สักพักหนึ่งมันก็จะล้มลงนะคะ แต่ว่ายี่ห้อเนี้ยรู้สึกว่ามันตั้งดีมากเลย แล้วมันก็สวยด้วย มันไม่ค่อยแบบไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ อ่ะ ก็จะเห็นว่าด้านนี้คือปัดมาสคาร่าแล้ว ส่วนด้านนี้ยังไม่ได้ปัดนะคะ ดังนั้นเราก็จะมาปัดมาสคาร่าให้กับคิ้วทั้งสองข้าง ให้น้องสวยเท่ากัน เออ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการเขียนคิ้วง่ายๆนะคะ ที่เน้นคิ้วที่มีความฟุ้งเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่ได้ไปถึงเทคนิคแบบว่าสกิดเส้นคิ้วเหมือนช่างแต่งหน้าเนาะเอาแบบง่ายๆที่แต่งได้ทุกๆวันสำหรับมือใหม่หัดเขียนคิ้วนะคะ แล้วก็แต่งได้ใน everyday look เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะยากไหม ไม่น่าจะยากนะคะ จะบอกว่าการเขียนคิ้วเนี่ยนะต้องเขียนบ่อยๆ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราได้เทคนิคได้ทฤษฎีไปแล้วแต่ไม่เคยลงมือฝึกเลย มันก็จะไม่ถนัดนะ เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าโอ๊ยไม่ชอบเขียนคิ้ว เพราะว่าเคยเขียนแล้วเบี้ยวไม่สวย ยิ่งถ้าบอกว่าเบี้ยวไม่สวยแล้วยิ่งไม่ทำมันก็จะยิ่งไม่สวยต่อไป <laughs> เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนนะคะ ลองฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกมือไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอเราเริ่มรู้จุด รู้องศาเนี่ยมันก็ไม่ต้องมานั่งวัดแบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าจุดไหนคือจุดที่เหมาะสมสำหรับการเขียนคิ้วของหน้าเราเนาะ ก็หวังว่าเทคนิควันนี้ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ไปมีความสุขกับการแต่งหน้าของตัวเองในแต่ละวันค่ะ ก็ไปเขียนคิ้วให้สวยทุกๆวันแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย